สวัสดีครับนีลี่อันสายห้าวหลิงหลิงเอ่อไหนวะน้องอ่าเอาเลยก,กงกงกวนซี่พอปิดเรเลชันร์เจียนเฉิงกงกวนชื่อหยยงิงวะยิงเหวิวนพอปิดเรเลชันฟานอีเออหลายเตอ จงเหมือนเขยเหยกงงกงกวนซี่หัวกงกวนกวนซี是就是就是ู่้หลุนสีจื่อเมียนอีอีชื่อหายชื่อศีสีชื่ออีชื่อจีเปินช่างโตชื่ออีจื่อเตโตชื่อจื จู่เจอจีโก้หีกงจ้องหวานจิ้งจือเจียนเต๋อกงถงหีชวนป้อฟานชี่กงกงกวนชี่หีหวานก้าวเต๋ชีเปียจู่เย่าจ้าหีชวนป้อมู่เปียวกู้ถงกงกงกวนชี่เต๋อมู่เปียวชื่อ หญิงเตะกงจ้องเตะชิ้นหลายห่าวกันเหอจั่วหีจื้อเฉื้อชูลี่เหลียงห่าวเตะจึงถี่สิงเซียงการ์ก้าวเตะมูเปี้ยวซื่อจีฟาเหลินเมินเตะก้้มาลยี่ว่างตุ้ยชานผินชานเชิง หาวการล่างเปียเส้นไม้ไม่วอเออชวนป้อเยือนเจอผู้ถงฝั่งก้าวเตอชินซีชวนป้อเยือนเจอชื่อยินยินเหลินผู้มู่จื่อโยยินเหรินจู้มู่มเตอฝั่งก้าวใช้หนังสือ ฉี่แย่เตยชานผิ่นเหอฟู่อู่หวยเหลินจือจีฟาเหลินเมินเตโก้หมายชี่ว่างจุ้ยจงตาเต้าคว้าต้าเชียชโชเหอฝูอู่เตมูตี้กงกงกวนชี่ชวนป้อเตอโฉ่โฉเย้า หยาญเจอชื่อเจนสือเขิดสินเขิดสินฉี่ชวนฉี่ชวนป้อแต่สินเชีโตยิงตาลชื่อเจนชื่อเจนสือเต่เขิดเอ้ยเจนสือจะเจขิดสินแตะเจียผู้หนึ่งโยเล่นเหอฉีเจียตั้งหลานกงกง ก้องฟานซี่เชินซีชวนป้อเหย่เย่าเจียงจิ้วหยินเหลินจู่มู่ต้านหยินเหลินจู่มู่ชื่อว่าเจนชื่อชิ่งว่าเจนชื่อชิ่งฝูเดซานชวนป้อฟานชื่อผู้ถงกว่างก้าวว่าเล 引人注目，可以采用各种传播方式，包括新闻的、文学的、及艺术的传播方式，可以采用诗歌的乃至。 ฉชิญหัวเตะฝั่งจ้างโฝฟาอีจีฉี่เหรมเตะซิ่งชี่เจียชู่เหรมตะโกมาหยี่ว่างแตนกงกงวันซี่ตะสวนปอบฝังชื่อ่สยจงญท่ดท่สำจัญท่อดอจจยี่ เชิญสืวาหอฉีิน่ครับต่อ,อครับเมมเต็มน่ว่าสีนทิชีวนปอโชต้านจู่ย่าชื่อชินเหมือนขวนปอเตอโชตต้าน รูชินเหวินเก้าสินเหวินฟาปู้หฮุยเป้าจื๊อจ่าจื้อตังเหรินเว่ยเหิงกงเตอร์กวนเจียนจ้ายหยู่ชานหยู่เฉียนเจ๋อชื่อต้าชื่อต้านเตอรชื่อจีช่ยย่งชื่อต้านเตอชิงชี่ชิงชื่อทงกัวชื่อตั้งเตอ เหมยทีป่าชื่อเตี้ยงเตะ่ิ่งซีจีสือจุนเฉาเติสวนเก๋มู่เปียวกงจงชื่อสวนปอโจชีพุทโธงฮงฉาง หลายชัวกว่างก้าเตอชวนปอโจศีชื่อต้วนจะต้วนจันเตต้วตนเจอสือเทียนปั้นแย่ฉางเจอชู่แย่อีเนียนอีปันปูผู้้หุยไางชงชยหลายชัวกงกงกวนชี่เตอชวนปอ จัวฉีชื่อชางฉีเตฉีเล่นวู้จู่เย้าชื่อชุนลี่เจินเกอร์เจนเกอร์ <c oughs> รอ๋อครับเต็มอีกแล้วทงช้างหลายชั่ววันก้าวเตอส่วนปอโจชีชื่อต้อนเจนหายต้นทเทียน ต้วนเจอชื่อเทียนปันเย่ยช่างเจอชูเย่ยอีเหนียนอีปันปู่ห้วยไทช่างเชี่ยงตุ้หลายชัวกง,งกงกวนชีเตชวนชานปอโจชีชื่อฌานชีเตชีเหลนรูจู่ย่าชื่อชูรี่เจิง เกเอร์ชีเย่เตดชซิ้นยี่เหอสิงเซียงว่าสวนฮะอ่าเจกเกอร์ชานผินเฮ้เจกเกอร์ผินผายวอดชงเสี่ยวจิวเหินชูชีอีจือเต้าเซียนใจทาหายชื่อเหินโฉว์วันหญิงหน้าขืนติ้งชื่อทาเมินกว่างก้าวตาเตอห่าวว่าเจตเตอ ยิงกายปู้จืกวางเก้าตาเตหาว์ามันเตกว่างเก้าแย่เขินติ้งจวเตหาวฉายโยจนจนเมื่จนเมอหาวเตชงจีนี่ชวนี่ชวตุ้ยเสียนอีเจิ้งจือทามันโยครับต่อครับนี่ชวดเตตุ้ยเอีเจิ้ง มันโยอิกเกอร์ชานพินชูเลอร์เหินตัวเซลฟ์เจอเย้าเฉีวถุยหัวเจอเมยย่างหาวเลยถ้ามันปูต้านผงอีกเคอร์หูถุยถุยหัวเอ๋ยเสียหายใจเหินตัวเมที่ช่างเซียงช่างเซียงเคอร์ เต้าเชียนว่าเจ้าย่างเครื่องหูเขินติ้งเขินหมานี่มาตั้งหลานบุกก้วจี้ชัวทำมันเตอชุนชื่ออย่ากไฟฉางเตต้านชื่อยินด้วยทำมันเตอกว่างก้าวจ้วเตอห่าวร่างทำมันตุ้ยกว่าเลยเห็นกว่าได้หนานกว่าเชี่ยนใจเจ้าฉางเลยมา ชื่อหัวทามันต้าเลี่ยงเตอทูชูเกอร์จงโยชวนอีเตอร์广告段时间内形象小อเคอร์หูฉยนหุยไล่เลยชื่อหูเชนจ็บปีจือฉยนหายกึง โชวฮวายฮวาหญิงเลิเจนปู้เขอเจนปู้เข่ออิจฉกงกวนเหอกว่างก้าวเตอหญิงเชียงเล่หุ้ยหน้าเมอตาจิ้วชื่อขอบคุณครับ